อนสั้นเรื่อง ร้านตัดผมผีสิง บวก แม่ไม่ให้ตัดผม จะเป็นอย่างไรแล้วไปดูกันเลยค่ะ อุ๊ย อะไรกันนี่ อุ๊ยเบื่อ ตอนนี้ฉันเบื่อมากเลยเนี่ยทำยังไงดีเนี่ย โอ้โห อุ๊ย ตอนนั้นฉันเห็นเพื่อนร่วมห้องของฉันน่ะ ไปตัดผมแบบโคตรสวยสวยสวยมากเลยอะ ไปขอแม่ดีกว่า แม่คะแม่คะ มีอะไรจะลูก หนูอยากไปตัดผมค่ะนะนะนะ ไม่ได้ แม่เคยบอกแล้วไง ว่าเรื่องตัดผมแม่ไม่ให้ตัด เรื่องอื่นแม่ให้ได้ เฮ้ย อะไรกันนี่ นี่ฉัน ถ้าแม่ไม่ให้หนูตัดหนูจะหนีออกจากบ้าน ไม่ได้ แน่จริงแกก็หนีออกจากบ้านสิ โอเค หนูไปแล้วนะ หนูไม่มาให้แม่เห็นหน้าแล้ว แม่ไม่ให้ตัดผม ไม่เป็นไร แต่ฉันยังหิวข้าวอยู่เลย แม่ มีอะไรอีก อ้าว ไหนบอกว่าจะหนีออกจากบ้านยังไงล่ะ ก็หนูขอกินข้าวก่อนเดี๋ยวหนูจะหนีออกไป โอเค โอเค ขอตัดผมหน่อยค่ะคุณแม่ โอเค ฉันให้แกตัดก็ได้นะ แต่ถ้ามันไม่ถูกใจหรืออะไรอย่ามาร้องโวยวายก็แล้วกัน โอเคไหม โอเคค่ะ ก่อนหน้านั้น แกก็ต้อง พาฉันไปซื้อของที่ร้านมินิมาร์ทพาไปนู่นนั่นนู่นนี่ โอเคไหมจ๊ะลูก โอเคค่ะ จ้า นั่น เห็นไหมรถมันเบี้ยวหมดแล้ว เดี๋ยวแม่ก็ไม่ให้ตัดผม แค่นี้ก็จบไหมล่ะจ๊ะลูก แม่คะแม่ก็อย่าบ่นสิ ลูกทำรถสุดที่รักของแม่น่ะ มันเป็นหอยนั่นเนี่ยแห่เป็นรอย เร็วๆรีบซื้อของที่แม่ต้องการแม่ต้องการยาสีฟัน ขอบใจ นี่ค่ะ น้ำยาปักผ้านุ่ม นี่ค่ะ มาม่า นี่ค่ะ อะไรอีกเนี่ย งั้นเอาโค้กนี่ค่ะ ชานมไข่มุก โอ้ย นี่ค่ะ ไอติม แม่ แม่ก็ไปเอาเองได้ ไม่ใช่เหรอ ถ้าแกให้ฉันไปเอาเอง ฉันก็จะไม่ให้แกตัดผม โอเค โอเค นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วเหรอจ้าลูก ขอบคุณจ้า เดี๋ยวเราไป นี่ค่ะ คิดตังค่ะ นี่จ้า ขอบคุณค่ะ แม่ตอนไหนจะพาหนูไปตัดผมได้ยังเนี่ย อย่าบ่นอย่าบ่นแม่หนวกหู แม่ หนูบ่นแค่นี้ก็ไม่ได้ แล้วนี่มีร้านตัดผมที่ไหนไหมล่ะเนี่ย ก็มีอะดิ ถ้าไม่มีหนูไม่ชวนแม่ไปหรอก เออเออเออ นี่ไงคะแม่ร้านตัดผม สวยไหมล่ะคะ นี่แกจอดดีๆหน่อยสิรถแม่เบี้ยวบุบลอยหมดแล้ว หนูก็จอดดีแล้วนะคะ แม่คะลงมาค่ะ จ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า น้องต้องการทรงไหนเหรอคะ ทรงอย่างแบดค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ คุณแม่คะ งั้นคุณแม่รออยู่ตรงนี้หน่อยนะคะ ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวแม่จะยืนรออยู่ตรงนี้โอเคไหมจ๊ะลูก โอเคค่ะ นี่ไง โอ้ my god เป็นครั้งแรกในชีวิตฉันที่ได้ตัดผม เอาทรงไหนคะน้อง หนูอยากได้ทรงแบบนี้ค่ะ ในจินตนาการของหนูหุยฉันอยากตัดทรงแบบนี้เฮ้ยขอยีบหลับหน่อยนะ ขอเฟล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 โอ้ยโอ้ยอ้านี่มันจินตลานี่นะ นี่ฉัน คุณพี่คะ หนูไม่ได้อยากได้เป็นจินตลานะคะ ก็คุณน้องบอกว่าตัดทรงบ๊อบสั้นยังไงล่ะจ๊ะ ไม่ใช่ หนูอยากได้ตามภาพนี้ ไม่นะ ฉันเป็นจินตลา เออ ไม่ แน่ อย่ามาโวยวาย ตอนนั้นแม่ก็บอกว่าห้ามตัด เห็นไหมจ๊ะลูก เห็นไหม เห็นค่ะ ก็เห็นจินตลาไงร่างสอง ไปโรงเรียนเพื่อนต้องรอว่าจินตลาร่างสองแน่นอนเลยอะก็จบไปเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย